สวัสดีครับนานาทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพานานาทุกท่านนะครับมาแก้ไขปัญหา เสียง ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงสายพาน คอมแอร์นะครับหรือว่าเป็นหน้าคลัตช์คอมแอร์กันแน่นะครับ เดี๋ยว นานาลองไปฟังเสียงกันดูก่อนนะครับพอดีเมื่อคืนนะครับผมได้นำเจ้า MU-X นะครับ ออกไป วิ่งนะครับแล้วก็ได้ยินเสียงแปลกๆที่หน้าเครื่องนะครับก็เลยทำการถ่ายวิดีโอเอาไว้นะครับอ่ะเดี๋ยวนานาไปฟังกันก่อนนะครับ หลังจากที่นานาได้ฟังเสียงแล้วนะครับก็จะ ได้ยินเสียงเหมือนเป็นสองเสียงนะครับก็คือ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงสายพานนะครับหรือว่าเป็นเสียงหน้าคลัตช์คอมแอร์กันแน่นะครับวันนี้ก็เลย มาตรวจเช็คนะครับ ว่าเจ้าเสียงที่ว่าสองเสียงเนี่ยเป็นเสียงอะไรกันแน่นะครับอ่ะตอนนี้นะครับ แสงมีนะครับเดี๋ยวพานานาไป ฟังด้วยกันเลยนะครับว่าเสียงที่ว่านั้นเป็นเสียงอะไรนะครับ เมื่อสักครู่นะครับ นานาก็จะได้ยินเสียงนะครับแล้วก็ได้เห็น อะไรบางอย่างแล้วใช่ไหมครับ ใช่แล้วครับนานา สายพานครับ สายพานตัวเนี้ยนะครับเขาสั่นมากใช่ไหมครับ แม้กระทั่งคอมแอร์เนี่ยไม่ทำงานเนี่ยนะครับสายพานเขาก็ยังสั่นอยู่เลย นะครับสั่นทุกจุดเลยนะครับทั้งด้านบนด้านข้างนะครับทางด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายนะครับคือสั่นทุกจุดเลย นะครับปกติแล้วสายพาน จะสั่นนะครับก็ต่อเมื่อคอมแอร์ทำงาน และแม้กระทั่งเขาสั่นเมื่อคอมแอร์ทำงานเขาก็ไม่สั่นเยอะขนาดนั้นนะครับใช่แล้วครับนะเกิดจากตัวสายพานคอมแอร์เนี่ย หย่อน มากกว่าปกตินั่นเองนะครับหย่อนมากแค่ไหนเดี๋ยวนะไปดูนะครับ ตอนนี้นะครับน้าๆก็น่าจะทราบสาเหตุกันแล้วนะครับ ว่าเจ้า2เสียงที่ว่านะครับ ก็คือเสียงคล้ายๆเสียงสายพานนะครับ แล้วก็เสียงคล้ายๆกับเสียงหน้าคลัตช์คอมแอร์ ที่เป็น2เสียงที่ผมบอกน้าๆมาตั้งแต่ข้างต้นนะครับ เขาเกิดจากสายพานคอมแอร์หย่อนนั่นเอง นะครับ และหย่อนมากๆด้วยนะครับ โอ้ นะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะนะครับ ก็ หากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะครับ นานาก็สามารถที่จะแก้ไขได้เลยนะครับ โดยการเนี่ยฮะปรับตั้งที่ น็อตปรับตั้ง มูเล่สายพานคอมแอร์ตัวนี้ นะครับ ซึ่งเขาจะปรับ มูเล่ตัวนี้นะครับ ซึ่งมูเล่ตัวนี้จะเป็นตัวปรับความตึงหย่อนของสายพานคอมแอร์นั่นเอง แต่ก่อนนะที่จะปรับนะครับ นานาต้องคลายน็อตเบอร์ 14 เขาก่อน นะครับคลายแค่พอตึงๆนะ ไม่ต้องให้หลวมนะครับ พอตึงๆก็พอ จากนั้นนานาก็มาขันนะครับ ขันเข้านะครับ ขันเข้าเนี่ยสายพานจะตึง นะครับ คลายออกนะครับ สายพานจะหย่อนนะครับ ส่วนระยะนะครับ ผมตั้งไว้ ผมไม่ได้วัดเนาะนะครับ ผมตั้งไว้ประมาณ 5-7 มิลนะครับ ผมใช้ความรู้สึกเอา ประมาณนี้นะครับ อ่ะ หลังจากที่ผมตั้งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันนะครับ แล้วเราลองไปฟังเสียงกันดูนะครับ ว่าไอเสียงที่ว่าเนี่ยนะครับ และการ เขาเรียกว่าการเต้นของสายพานเนี่ยนะครับ จะยังมีอยู่ไหมนะครับ เป็นยังไงบ้างครับนานาก็จะเห็นได้ว่าตัวสายพานเนี่ยนะครับ ไม่เต้นแล้วใช่ไหมครับก็คือเขาไม่สวิงแล้ว นะครับเขา คือหมุนนิ่งเลยนะครับนิ่งมากๆเลยและก็ไม่มีเสียงแล้วด้วยนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับนานาก็จะสังเกตได้ว่าเมื่อคอมแอร์ทำงานเนี่ย นะครับสายพานก็จะเต้นแค่นิดเดียวเองนะครับและก็ไม่มีเสียงหน้าคลัตช์คอมแอร์อีกแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นสาเหตุทั้งหมดนะครับมาจากสายพานคอมแอร์หย่อนนั่นเอง นะครับ นี่คือเหตุผลที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับเพราะว่า ก่อนที่เราจะนำรถเข้าไป ร้านไปอู่หรือ ไปทำการแก้ไขเนี่ยผมอยากให้นานา FC ทุกท่านนะครับซึ่งผมว่านานา FC ทุกท่านที่เป็น FC แท้ๆของผมเนี่ยสามารถ ปรับตั้งสายพานคอมแอร์ได้เองได้อยู่แล้วนะครับให้เรามาตรวจเช็คอย่างละเอียดด้วยตัวเองเสียก่อนนะครับเอาเท่าที่เราทำได้นะครับละเอียดเท่าที่เราทำได้ก่อนที่เราจะนำรถไปให้ คนอื่นตรวจเช็ค นะครับเพราะไม่เช่นนั้น อย่างที่นานาทราบกันดีอ้อยเข้าปากช้างแล้วเอาออกยากมาก นะครับเหตุการณ์นี้ก็เช่นเดียวกันนะครับก็ จริงๆก็ ส่วนตัวนะครับผมก็ บางครั้งอ่ะมันก็มีบ้างนะครับว่าไม่ได้มาตรวจเช็คอะไรแบบนี้อะไรประมาณนี้นะครับคือ ผมไม่รู้จะพูดว่ายังไงดีนะคือบางครั้งอ่ะ คือรถคันนี้ นะครับรถคันนี้คุณภรรยาผมใช้นะครับเพราะฉะนั้น ผมมีเวลาตรวจเช็คค่อนข้างน้อยนะครับและตรวจเช็คแต่ละครั้งเนี่ยก็จะเป็นการตรวจเช็คครั้งใหญ่นะครับส่วนการตรวจเช็คอย่างละเอียดเนี่ยบางทีผมไม่ได้มีเวลาตรวจเช็คนะครับเพราะกลางค่ำกลางคืนก็จะมาสตาร์ทเครื่องก็คงจะไม่ไหวนะครับเพราะว่า ข้างบ้านเขาจะ ว่าเอาได้นะครับเพราะผมถึงบ้านทีก็ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มนะครับก็ประมาณนี้ก็ อยากฝากเอาไว้นะครับให้เป็นแนวทางให้กับนานะนะครับว่าเจ้าเสียงประมาณนี้แบบนี้นะครับ เขาไม่จำเป็นจะต้องเป็นที่หน้าคลัตช์คอมแอร์เสมอไป นะครับประมาณนี้และก็ไม่ จำเป็นจะต้องเป็นที่มูเล่ ปรับตั้งเสมอไปนะครับไม่เช่นนั้นนะครับ นะครับงานจะยาวได้นะครับถ้า นานานำรถ เข้าไปให้คนอื่นตรวจเช็คนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าน่าจะมีประโยชน์กับนานาทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ